สวัสดีค่ะวันนี้ทิพย์พามา ในเขตของตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะ เอ่อเนื้อที่นาแปดไร่นะคะ ขายไร่ละแปดหมื่นห้านะคะอันนี้เป็นทางเข้านะคะเป็นถนนเลียบคลองชลประทานนะคะ ราคาไร่ละ แปดหมื่นห้านะคะ ที่แปดไร่นะคะอยู่ตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะอันนี้ทิพย์ทำคลิป ทางเข้าที่นานะคะ ด้านซ้ายมือเป็นประตูน้ำนะคะน้ำซึ่งมาจาก เขื่อนด่านช้างนะคะ มีตลอดทั้งปีนะคะ ดินดีวิวเขาสวยนะคะเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ไร่ละแปดหมื่นห้านะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ขอรายละเอียดได้นะคะอันนี้เป็นเส้นทางที่จะเข้าไปนะคะ เราอยู่ตรงประตูฝายน้ำเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปที่หน้าแปลงนะคะ ค่ะนี้เราก็พามาดูทางเข้าที่แปดไร่ตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะ เอ่อเนื้อที่แปดไร่ขายไร่ละแปดหมื่นห้านะคะ อันนี้เป็นถนนสาธารณะเลียบริมคลองชลประทานนะคะด้านหน้าก็มีคลองชลประทานนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีค่ะน้ำมาจากเขื่อนนะคะ อันนี้เป็นถนนสาธารณะเลียบคลองชลประทานนะคะ อันนี้เนื้อที่ของเราก็เริ่มจากที่เขตต่อเนื่องกับ ถนนสาธารณะเลยนะคะ เนื้อที่เราต่อเนื่องกับถนนสาธารณะ อันนี้เดินลงไปก็คือ ที่ของเราเลยนะคะ รูปลักษณ์โฉนดก็จะเป็นรูปตัว แอล ค่ะทางเข้า ยาวลงไปนะคะ แล้วก็ไปใหญ่ด้านหลังลักษณะ รูปแปลงเหมือนกับถุงเงินถุงทองนะคะ อันนี้ถนนที่เราเดินนี่คือถนนเป็นพื้นที่ของเรานะคะ พื้นที่ส่วนบุคคล ต่อเนื่องมาจาก ถนน สาธารณะนะคะจากที่สาธารณะอันนี้ที่เราเดินเข้ามานี้ เป็นที่เนื้อที่ของเรานะคะ เนื้อที่ของเรายาวไป จาก จุดถนนเลียบคลองชลประทานไปถึงหน้าแปลงที่ อยู่ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ อันนี้ลงมาจากถนนเลียบคลองชลประทานนะคะตอนนี้เราทิพยืนอยู่หน้าแปลงนะคะจากถนนเลียบคลองจนมา ชลประทาน เดินเข้ามาถึงพื้นที่ ด้านกลางแปลงที่ส่วนแปลงที่นะคะ ก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ อันนี้ทิพยืนอยู่ที่แปลงที่นะคะ แปดไร่ อยู่ตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ อันนี้ขายไร่ละแปดหมื่นห้านะคะโฉนดคุดแดงนะคะโฉนดพร้อมโอน ไม่ติดภาระอะไรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ แอดไลน์ถามรายละเอียดได้นะคะเบอร์นี้ ไฟฟ้าประปาชุมชนมาจากด้านหลังที่นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ จากด้านหลัง บรรยากาศดีค่ะ เหมาะสำหรับทำโคกหนองนา ทำที่พักผ่อนนะคะ หรือสำหรับคนที่มีทุนซื้อจัดล็อกขายได้นะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่ด้านหลังที่เลยนะคะ เนื้อที่แปดไร่ไร่ละแปดหมื่นห้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ ทิปสามารถแอดไลน์ถามรายละเอียดได้นะคะ เบอร์นี้ เนื้อที่แปดไร่นะคะ ขายไร่ละแปดหมื่นห้านะคะ ตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ พื้นที่สวยนะคะ ด้านหน้าแปลงกว้างอยู่ประมาณ สี่สิบเมตร แล้วก็ลึกลงมา ประมาณตกสองร้อยห้าสิบเมตรนะคะ เนื้อที่แปดไร่ ไร่ละแปดหมื่นห้า เขตตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด แอดไลน์ขอรายละเอียดมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ